การฟื้นฟูสมองและระบบประสาทคืออะไรเหรอคะ
เป็นการทำเวชศาสตร์ฟื้นฟูแบบหนึ่งนะครับในกลุ่มของคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทางระบบประสาทคำว่าระบบประสาทในที่นี้ก็หมายถึงสมองไขสันหลังแล้วก็ตัวเส้นประสาทส่วนปลายนะครับ
กลุ่มใดที่ต้องทำเวชศาสตร์ฟื้นฟูคะ
ถ้าเกิดว่าเป็นคนไข้กลุ่มใหญ่ๆนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นสมองเนี่ยเราก็เจอในคนไข้ที่เป็นสโตรกอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเกี่ยวกับตัวไขสันหลังเนี่ยจะเจอคนไข้ในกลุ่มของไขสันหลังบาดเจ็บที่เกิดจาก อุบัติเหตุทางการจราจรนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นเส้นประสาทส่วนปลายนะครับก็ได้แก่คนไข้ที่มีอาจจะมีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานนะครับทำให้ทำให้มีอาการชาปลายมือปลายเท้านะครับหรือการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายบางอย่างนะครับพวกนี้ก็อาจจะส่งผลเกี่ยวกับตัวเส้นประสาทได้นะครับดังนั้นในกลุ่มของคนไข้ที่มีปัญหาความผิดปกติทางระบบประสาทเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับดังนั้นเนี่ยการมาพบแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเพื่อที่จะประเมินภาวะผิดปกตินะครับแล้วมาดูว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือมีเทคนิคการออกกำลังกายอะไรใหม่ๆนะครับที่มันสามารถที่จะตอบโจทย์คนไข้ได้เนี่ยก็ มันก็จะเป็นวิธีการฟื้นฟูในกลุ่มของคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางระบบประสาทได้ครับ